กับผมยังอยู่ที่นครศรีธรรมราชกับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับ โดยตำรวจเมืองนครศรีธรรมราชรวมทำความดี บริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เทหอประชุมคุณพันธรักษ์ราชเดชสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชได้จัดให้มีกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพลตำรวจตรีสมชายสื่อต่อตระกูลผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนำทีมข้าราชการตำรวจในสังกัดพร้อมด้วยคณะแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมกันบริจาคโลหิตมีข้าราชการตำรวจในสังกัดจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบคนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงครับ
ครับโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชได้กำหนดจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับเพื่อข้าราชการตำรวจนะครับคณะแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชตลอดจนพระสงฆ์นิกร ทุกหมู่เหล่าได้ร่วมแสดงความจงรักภักดีโดยการบริจาคโลหิตซึ่งเป็นกิจกรรมในการทำความดีเสียสละเพื่อสังคมส่วนรวมเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องรับโลหิตในการรักษาในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า โดยและแต่ว่าเนี่ยทางโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชได้จัดแพทย์บุคลากรมารับบริจาคโลหิตนะครับนอกจากนี้โลกชาติจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีจัดบุคลากรมาช่วยดูแลอำนวยความสะดวกในครั้งนี้ด้วยครับ กิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ